ไอ้เก๋ายืน
ฮัลโหล สวัสดีความหนาว ชีวิตเด็กในหน้าหนาวนะคะ นอนฝิงแดดกันเป็นแถวเลย มีนอนนอนเล็กสุดคือโกโก้นอนอยู่ตรงนั้น หมิงหมิงยืนอยู่ มาดียืนอยู่ กาแฟอยู่นี่ กาแฟแม่ของโกโก้อยู่นี่ นี่คือชีวิตหน้าหนาวของเด็กๆนะคะ เมื่อวานนี้ซนมาก วิ่งไปโน่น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 วิ่งออกไปทางนี้ วิ่งวิ่งออกไปนี่เลยนะคะ นี่มาทางนี้มาทางนี้ รถมันเร็วนะวัวมันเดินวิ่งมาตรงนี้ พวกเราก็เลยต้องรีบอย่างแรงเลยนะคะวัวเป็นฝูง <laughs> โอ้น่าสงสาร รถผ่านมางัวก็จะไปยุ่งกับรถนะคะ รีบวิ่ง แม่กระต้อยก็เดินตะโกนบอกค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 อกเขาก็จะมองดูเราและตั้งสติได้นะคะแล้ววิ่งกลับมากันเองเข้าคอกมา นี่แหละ เด็กไม่สนเลย ตอนนี้กำลังนอนผิงแดดอยู่นะคะ ตัวนำหน้าคือนางเขียว ขณะนี้กำลังออกสื่อทุกคนต้องนอนยืนนิ่งๆ อย่าให้เสียนะจ๊ะ ออกสื่อไปได้นาทีกว่าๆก็จะพอแค่นี้นะคะ ชีวิตหน้าหนาว โกโก้แกเป็นเด็กเล็กๆที่อยู่ตรงกลางนะคะ เขาเพิ่งเกิดได้ประมาณไม่ถึงอาทิตย์มั้ง ลูกของนางกาแฟ คลิปนี้ก็รายงานแค่นี้นะคะ นกก็จะมาเตรียมออกสื่อแล้วร้องอยู่ข้างๆนี้เอง สวัสดีค่ะ